สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาแกล้งเล่นไก่ สาม เกมนะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่ามันเป็นคอนเทนต์นะฮะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อให้ศัตรูหรือว่าดูถูกศัตรูแต่อย่างใดเลยนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะฮะ ก็คือเราจะแกล้งเล่นไม่เป็นนะครับ
Okay.
สาม เกมเลยทุกคน คือเราจะวิ่งแบบเหมือนไก่เล่นเลยอะเล่นไม่เป็นเลยนะฮะ แล้วก็เกมที่สี่เนี่ยออกมาเอาจริงนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกกลับมาชนะศัตรูได้หรือเปล่า แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ในเมื่อ สาม เกมแรกเนี่ยเขาชนะได้แบบง่ายๆเลย แล้วอยู่ดีๆเกมที่สี่เราออกมาตึงเฉยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูคลิปกันนะครับถ้าคลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์ คลิปหน้าแรงแดงร้อยดาว
ไม่มันจะมันจะรีแล้วพี่
เอาเหรอ
วันที่ห้าเนี่ย
<laughs> งั้นก็ซีซั่นหน้าแล้วกัน มาท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมหนึ่ง เกมสอง เกมสามเนี่ย เราก็จะซื้อปืนที่ถูกที่สุดนะครับ เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณนะ ไปใช้เกมที่สี่นะครับทุกคน มา
มันทำเยอะแล้ว
พี่ไม่ซื้อปืนเลยฮะ เกมแรก แกยิงผิดยิงถูกด้วย จะได้เนียนๆ
ก็มาดีคร
สัวย
บ
โอ้ เจอแดงแดงอีกแล้ว เจอแดงแดงหมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง ไก่สายฟรีอยู่แดงแดงไง <laughs>
เป้ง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 
แกงไก่ เค้กแกงไก่ แกงไก่
เป้งเป้ง
โอ้ แกงวิ่งทึมๆให้ดูหน่อย
โอ้โหคือแรงแดงไปได้ไงเนี่ยเดินอย่างเงี้ย
คือแรงแดงได้ไงวะ <laughs> เรียบร้อย
เออ
ตามระเบียบ เกมนี้เราก็จะใช้เป็นปืน
พัก
Desert เพื่อให้ความเนียน
เออย่อไป
ผมจะไม่กดวิ่งเลยอ่ะผมจะกดเดินอย่างเดียว
อ่ะ กดเดินอย่างเดียวนะ ห้ามให้ใครวิ่งนะ เกมหนึ่ง เกมสอง เกมสามอ่ะ ห้ามเห็นใครวิ่งนะ เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวพอ
อ้าว
อย่างคมมาครับ
ใครลง
ไอ้สองกวางว่ะ สองกวางว่ะ เอ้า โดนหัวเฉย
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
อ่าช่วยผมด้วย
ว่าเราไอ้
มันจะเนียนเปล่าวะเนี่ย
แต่เป็นเหมือนสายคน
เออ
เนียนอยู่ เนียนอยู่ เนียนอยู่
แกล้งมันเนี่ยคือ ปิงยิงไม่ถูกเลยดีกว่า
ถ้าฝั่งนู้นมันสงสัยว่าผมขึ้นแดงมาได้ไงเดี๋ยวตาสุดท้ายเดี๋ยวทำให้ดู
ไหน
จื้อ
ไอ้
เค้กวิ่ง เค้กวิ่ง เค้กโดนจับฟาว
ไม่มันมันยังไม่ยังไม่เห็นศัตรูไงก็วิ่งไปก่อน
พี่เห็นแล้วพี่เห็นโอ้ยยิงอย่างคมเลย
ตายตายตาย
ยิงเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
เออ
จุบจุบจุบ
เงียนนั่ง เงียนนั่งชุบโง่
พี่โน้ตทำอะไร
โน้ตแกงหลุด โน้ตแกงหลุด
แม่งผมไม่ได้เล่นเลยพี่แต่เกมแรกแล้ว
มาแล้วมาแล้วสายมาแล้ว
ปัง
สวย มา เกมที่สี่ เต็มที่นะต้น ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะ
เออ
ๆอันนี้อันนี้เลิกเป็นไก่แล้วใช่ปะ
ใช่ เลิกเป็นไก่แล้ว
เริ่มเป็นไก่นะจำมาดีๆนะต้นจำมาดีๆนะ
จำไว้ดีๆนะ
<laughs>
บอกเลยไม่รอด หมดแรงพวกนายแล้วเพื่อน
หมายถึงมัน
เราเนี่ย
<laughs>
ได้ปะได้ปะตบมุกได้ปะ
มาแล้วหน้าเราเลย
เฮ้ยพี่เราไม่มีอันเนี้ย เอาเด้เอาเด้
วายลงมาแล้วเหรอ
เอาเด้เอาเด้
เปิด
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งอัดตัวยับยับไปเด้
มีตัวหนึ่งอยู่นอกรั้วเลยผมไปเอามันเอง
พี่ไปด้วย
ผมคิวมันผมคิวมัน
เดี๋ยว
ได้ปะ
ล่วงล่วงล่วง
สวยเหลือตัวเดียวอะไรเนี่ย
เอ้าล้มแล้วเหรอ
เอา <laughs> มาฮะ ไล่มาแล้วนะครับหนึ่งต่อสาม ต้นเอาจริงยังเนี่ยต้น
ยังยังยัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองชนะแรงแดงเลยนะ
จริง
โอ้โอ้อะไรน้องพี่อยู่ทางนี้น้อง
ระเบิดไปเกล
วัน
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนพี่เอาซ้าย
ไม่ทัน
โมมันดันสามทางเลยฐานมันตัวหนึ่งทางนั้นตัวเดียวพี่
สวย
เออ
รู้ยังว่าขึ้นแดงๆมาได้ไง
เรือเรือฐานมันพี่เรือฐานมัน
พี่พัญญาเปียบ
ผมเออหัวแตก
มันไปต่อย
สวย
แล้วเหรอ
<laughs> มาฮะตอนนี้ก็สองต่อสามแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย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  เอ ดับเบิลยู ว่ะพี่เองพี่สวนมันเอง
มาแล้วพี่
โดนโดนห้าเจ็ดโดนห้าเจ็ด
ต้ม น็อกหนึ่งครับ
สวย
ฟังแล้ว
ไปเอาตัวสไนเลยโอ้ย
โอ้โหพี่โดนว่ะพี่โดนว่ะพี่หันยิงไม่ทันมันสวย
เฮ้ยพี่กับผมเจ็บนะ
ชุบได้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 
อืมโดนมันหล่อยฮะ
ชุบได้เฉยชุบได้เฉยมามานี่หนึ่ง
ตรงฐานมันสองคนเลย เอามา
ล้มล้มล้ม
ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ยไม่ใช่ไอ้เสื้อแดงเหลือไอ้เสื้อแดง
คนละตัวคนละตัวเฮ้ยระเบิดระเบิดมา โอเคไกลละ
มันมาแล้ว หน้าพี่เติ้ลครับ ตายตายตาย
เว้ยไอ้บอลไม่ออก
เอาอุ้งเอาอุ้งเอาอุ้ง
<laughs> เรียบร้อยรู้จักไหมชนายตัวซ้ำโอ้ยชนายตัวช่ำ
ตัวซ้ำตัวซ้ำตัวซ้
ตัวช่ำตัวช่ำ <laughs> เกมสุดท้ายนะครับเกมตัดสินมาดูกันว่าเราจะสามารถพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่าแดงแดงหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ำเล่นปืนอะไรดีนะ
เฮ้ยแพ้ไก่ได้ไงวะป่านนี้มันคงคิดไปละ ทำไมสามเกมแรกมันเล่นไก่จังวะ
มันต้องอ่อนให้เราแน่ๆเลย skill ผมโคตรมาลองกองแก๊งแล้วเนี่ย
โคโน่ก็ไม่มีนะฮะตัวแอนดูด้วยตัวเดียวด้วย เอ้า ไปไหนวะ
เฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่เขาพี่เขาพี่เขา
เฮ้ย ระเบิดเจอะไรวะ
เฮ้ยพี่ระเบิดอะไรอ่ะ
แล้ว
ล้ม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 
คุณโนบัก
เดี๋ยวพี่เต้นคนเดียวแล้วพี่
อ่า เราพี่เติ้ลแล้วแหละต้องพี่เติ้ลแล้วแหละ
เหลือพี่คนเดียวแล้ว
เฮ้ย เอาเหรอ
เหลือตีเลยพี่
อ่า
โอ้โห <laughs> อะไรวะทำไมวะ ทำไมตายกันหมดอ่ะ
โคโนบักอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กินที่สี่กินไก่เลย
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ <laughs> อะไรวะ เอาใหม่ฮะท่านผู้ชมฮะเกมเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับทุกคนนะ เอาใหม่มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย โอ้โหพลาดนะฮะเหลือผมคนเดียวไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนนะแล้วก็เจอศัตรูที่อยู่แรงแดงตลอดเลยเนี่ยเจออีกแล้ว เจอแรงแดงอีกแล้ว มาไหวหรือเปล่าไม่ซื้อปืนด้วยเกมแรก พอพอมันเห็นเราปุ๊บเราไม่ต้องกดปุ่มวิ่งเลยนะมันจะดูช่ำไป นี่ยิงโน้ตเลย แกล้งยิงโน้ตเลย เฮ้ยมันยิงอะไรของมันวะศัตรูบอก
ยิงกันเองยิงกันเองอะ ชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้น
แกล้งพันยาลงๆดีกว่า เอาผมแกล้งพันยาแล้วเพื่อนเอาเรียบร้อยหัวแตก แตกไปหนึ่งเหลือคนเดียวฮะตอนนี้ เอาไก่ใส่ฟรีเอาชนะเฉย เอา <laughs> เอาแพ้ดิ ชนะเขาทำไม
ผมเล่นได้สมเป็นแรงแดงไง
เอาไม่ห้ามยิงห้ามยิงสามเกม
มันมัน
หรือว่ามันมาแบบเราวะ มันมาแกล้งไก่สามเกมเหมือนเราวะ
ใช่เหรอ
เออมันไม่ใช่หรอกมันก็ช่ำอยู่ไอ้พวกเนี้ย เอาพี่ยิงหัวมันได้นะนี่ แต่พี่แกล้งไม่ยิงมันเฉย แพ้แพ้แพ้เราต้องแพ้เราต้องแพ้อย่าไปชนะมันเก่งยิงล่วงอีกแล้ว
Okay.
จะได้เนียนๆจะได้เนียนๆใช่ไหม
อ่า
โอเค
ผมว่าผมเล่นนิ้วเดียวเอ้ยมือเดียวดีกว่านะจริงก็ได้
อ่ะพี่เล่นมือเดียวด้วยพี่เล่นมือเดียวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงจะเดินนะ
เราเราลองเราลองเดินเรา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 ลองเดินเดินไปแบบติดกันไหมพี่ลองเดินเดินเดินไปรถไฟอะรถไฟอะรถไฟเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ จัดไปจัดไป
เออเดินเดินเดินแบบรถไฟเงี้ย
Okay.
เค้กนำหน้านะเดินนะเดินไป
เดินไปตรงป้าย เดินไปป้ายนะ
เออเออเออ
จะได้ไม่ต้องโดนยิงหัว
เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อน <laughs> พี่ลงก่อนเลย <laughs> เอามันล้มอีกแล้วใครไปยิงน่ะ
มันโดนระเบิด
โดน
ต้นจะไปยิงเขาทำไม มาฮะตัวสุดท้ายไก่สายฟรีหรือว่าน้องเค้กไอของเรา จะเป็นยังไง ไหวไม่ไหว
โอ้มันทำตึงเลย
เออมันทำมันทำตึงอยู่แล้วพี่พี่ว่ามันตึงอยู่แล้ว
<laughs> ยิงอีกเม็ดเดียวก็ตายแล้วนะ
อีกเกมหนึ่งเกมหนึ่งเราต้องทำให้ได้ภารกิจนี้คนดูล้อกดไลค์อยู่แล้ว
Okay.
หมดคนเดียวหรือเปล่าวะ
มหาเทพ มหาเทพ <laughs> พี่เติ้ลไม่เอาเลย
เนียนสุดอะ เอ้ยตานี้ย่องตานี้ย่องตานี้ย่อง
อย่างนี้โดน
นั่งย่องเลยนั่งย่องเลยนั่งย่องเดินต่อแถวเลย นั่งย่องนั่งย่องตามพี่มาเอาเรียบร้อย เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง
อ่า
ชบด้วยชบด้วยทำไมอะ เอาไม่ซ้ำไม่ได้เฉยเลย เอ้ยมันทำไมล้มวะล้มอีกแล้วมันล้มอีกแล้ว <laughs> เอาดิเอาดิ
อ่า
พี่ว่ามันไม่น่าจะว่าพี่แกล้งหรอกเพราะว่าพี่แรงโกด้วย
ผมผมเดิน
มา เอาจริงเอานะจริงเอานะต้นเอาจริงเอานะ
บัง
บอกให้แกล้งไก่นี้ต้นนี่เอาจริงจังเลย บอกให้เอาจริงดูดิต้น <laughs> ต้นจะเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปก่อนเลยคนแรกนะเนี่ย
ตอนนี้เอาจริงแล้วตอนนี้เอาจริงแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ นี่ผมผมสำรองไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งวินแล้วเนี่ย
มา โดนโดนโดน
เอออ่าผมโดน
ล้มล้มล้ม
ผมมีนะพี่เติ้ลตรงผมไอวอลแดง เอ้ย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 เอ้
เรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีรู้จักเป้ามหาเทพไก่ฮัลโหล
ย
ผมแบบดู damage ซะก่อนมหาเทพไก่ทำได้เปล่า
ที่ไหน <laughs> คอยดูเดี๋ยวจะเดี๋ยวตามซ้ำก็ damage แซงแล้ว มันเอามัน
เข้าหัวไปเด
ใกล้ๆมาใกล้ๆมา
มันมันมีตัวเข้าตรงกลางแล้วระวัง
ใช่ใช่
เอาเลยนะวะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยสวย ผมว่าจะโยนระเบิดใส่มัน
โอ้ย
เคนเหลียงเคนเหลียง
โอ้ยหลังโอ้โหหลังมาเค้กเค้กเค้กหลัง มันเอามันสวยชุบพี่ได้
Okay.
แม่งเอ้ยวีรบุรุษลอยหลังนี่มาตอนเนี้ยเอ้ยระเบิดมา พี่เอาเองตัวเนี้ย ว้าว พันยาเปียบ อ้าวยิง สวย
โอ้ยว่าจะนอนยิงซะหน่อย
ซุนมันเลย อ้าวเรียบร้อย สามสามแล้วฮะพี่น้องครับ
เอ้า ไก่สายโหดขานแล้วเหรอ
มาฮะเกมสุดท้าย แก๊งไก่ของเราจะทำได้หรือเปล่า มันน่าจะวางแผนแล้วแหละมันรู้แล้วแหละว่าเราตึง นั่นไง
โดดเข้ามาแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ ไม่เจ็บแต่หลังมาอีกโอ้โห
ของเขา
หลังระยะไกลมาเฉยเลย อ้าว หมอนี่มา <laughs> พี่โดนแต่หลังเว้ย <laughs> เอามันซุนมันซุนมัน สวย
เข้าหลังแล้ว
เอาเด้เอาเด้เรียบร้อย
อ้าวชิวๆนะ
ไม่ต้องถึงมือผม
ดีแล้ว
โหพี่กลับมาชนะแดงๆเฉยเลยอ่ะ อ๋อเค้กไอรอคนเดียวเลยฮะ
ผมโดนลัดอ่ะดูดิ
โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย